สวัสดีครับ กลับมาที่เฉลย โอเน็ตม.6 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ part 3 แล้วนะ เป็นเรื่องของ Error Identification part นี้มีแค่ 10 ข้อนะครับ แต่ว่านอกจากเราต้องจับผิดด้วยว่าตรงไหนผิดเนี่ย เราต้องแก้ไขให้ถูกด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าการทำข้อสอบ Error Identification เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนาะเขาวัดอะไรเราบ้าง โดยส่วนใหญ่เราต้องสังเกตอะไรบ้าง อันนี้คือเรื่องที่คนอยากรู้ว่าเราต้องสังเกตอะไรนะครับ เราต้องสังเกตอะไร โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ 1 เรื่องที่สังเกตก็คือ tense นะครับ 2 คือเรื่องของ word class นะครับนะ word class คืออะไรก็คือพวกอะไรเป็น noun อะไรเป็น verb อะไรเป็น adjective อะไรเป็น adverb นะครับ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ word order นะครับ word order ก็คือว่าอ้าวอะไรอยู่หน้าอะไรอะไรอยู่หลังอะไรวางตำแหน่งถูกไหมอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือเรื่องของ word order นะครับ แล้วก็เรื่องของ meaning นะครับ เรื่องของ meaning หรือเรื่องของ relationship ระหว่าง clause นะครับ ก็มักจะชอบออกนะครับ เป็น relationship นะครับ ว่าไอ้สองอันนั้นอ่ะมันสัมพันธ์กันยังไง มัน relate กันยังไงนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับว่าข้อ 81 เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองใช้สูตรของเราเนี่ยนะเขาถามอยู่ 3 4 เรื่อง 5 เรื่องเนี่ยแหละนะครับ ใช้สูตรของเราเนี่ยลองพิจารณาดูว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับเดี๋ยวลองเลื่อนลงมาก่อนโอเคทีนี้นะครับข้อ 81 เนี่ยเขาบอกว่า Stella carefully hid all her jewelry in the cabinet in case she was afraid that it would be stolen. วิธีการทำข้อสอบ error อันแรกนะครับ พยายามหา tense ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนที่ไม่ขีดเส้นใต้เนี่ยคือที่ถูกแน่นอน 100%นะครับงั้นเราเห็นว่ามันมีแล้วแน่นอนบอกเราว่าเป็น tense อะไรครับ เป็น past tense นะครับ เป็น past tense งั้นใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก่อน เรารู้แล้วว่ามันเป็น past tense นะครับฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่เราจะไปพิจารณาเนี่ย1 2 3 4เนี่ยนะครับ มันก็ควรจะต้องถ้าเป็น past tense เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากมาก แสดงว่ามันก็สอดคล้องกันอยู่แล้วนะครับทีนี้เราดูข้อ1นะครับ ข้อ 1 บอกว่า carefully hid hid ตัวนี้มาจาก hide นะครับ ที่แปลว่าซ่อนนะ carefully ก็คือเป็น adverb วางไว้หน้าข้างหน้าก็โอเคนะครับ เป็น adverb of manner ตรงนี้ word order เนี่ยเราเช็ค word order แล้วว่าถูกนะครับ แล้วก็การสะกด class ของมันก็การสะกดนะ careful carefully นะครับ ก็มาจาก adjective เติม ly ก็เป็น adverb ได้ก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหางั้นข้อ1เนี่ยผ่าน ข้อ2เนี่ย In the นะครับ แล้วตามด้วย cabinet cabinet เนี่ยเป็นคำนามแน่นอนนะครับ ข้างหน้า cabinet เป็น the เป็น article โอเค ไม่มีปัญหา ข้างหน้า the เป็น in นะครับ เป็น preposition preposition in ตามด้วย the cabinet เนี่ย ตรงนี้เป็น noun เป็น noun phrase ใช่ไหม แล้วก็ตามอยู่หลัง preposition ตรงนี้เป็นกรรมของ preposition เนี่ยถือว่าโอเคแล้วงั้นข้อ 2 เนี่ยก็น่าจะโอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเราแปลมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือ Stella เนี่ยเขาซ่อนใช่ไหมซ่อน all her jewelry เครื่องประดับประดาทั้งหลายอัญมณีของเธอเนี่ยนะครับ อย่างระมัดระวังในตู้ไหมซ่อนก็ต้องซ่อนในตู้งั้นใช้ preposition in เนี่ยโอเคนะครับ อันก็ผ่านไป ข้อ 3 in case เนี่ยแปลว่าเผื่อว่า <laughs> เผื่อว่านะครับ เผื่อว่า แล้วก็ข้อข้างหลังเนี่ยเป็น clause อีกหนึ่ง clause นะครับ เพราะฉะนั้น in case เนี่ยควรจะต้องเป็น conjunction แน่นอน พี่เขียนย่อเนาะควรจะต้องเป็น conjunction ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ conjunction นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมี1 clause ข้างหลังมีอีก1 clause อันตรงนี้เป็น conjunction แน่นอน แล้วก็พอเป็น conjunction เนี่ยแล้วเราไม่เห็นเครื่องหมาย comma งั้นถ้าไม่เห็นเครื่องหมาย comma เนี่ยแสดงว่าประโยคข้างหลังเนี่ยต้องเป็นประโยคสนับสนุนนะครับมาเป็น subordinate clause นะแล้วข้างบนเนี่ยเป็น main clause นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็น subordinate clause ด้วยนะครับนะขอโทษเป็น subordinate conjunction ด้วยนะครับอันนี้ตรงนี้ต้องเป็น subordinate conjunction นี้ she was afraid ก็คือเธอเกรงว่านะเธอรู้สึกเกรงว่า that เกรงว่าเรื่องอะไร เรื่อง it would be stolen ข้อ 4 เนี่ยนะครับ เห็น would ตัวนี้นะครับข้างหน้าเป็น tense was ใช้ modal ที่เป็น weak modal อย่าง would เนี่ยได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วตามด้วย be stolen เป็นฟอร์มของ passive form นะครับ ก็เขียนได้ถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรนะเรื่อง word class โอเคนะครับ การจัดเรียง word order ก็โอเคนะครับ would be stolen โอเค ไม่มีปัญหาเลยงั้นข้อ 4 เนี่ยถูกงั้นเราสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าข้อ 3 ผิดนะครับ ทีนี้ข้อ 3 เนี่ยตำแหน่งต้องเป็น subordinate conjunction นะครับ เรามาดูตัว option ของข้อ 3 ให้เลือกนะครับ ทุกข้อเลยนะทุกข้อเลยเป็นได้นะเป็นได้เป็น subordinate conjunction ได้ แต่ทีนี้ในเมื่อมันเป็นได้หมดเนี่ย สุดท้ายก็คือเราต้องดูความหมายละนะครับ ต้องดูความหมายสเตลล่าเนี่ยเขาซ่อนไว้นะซ่อนไว้นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าเธอกลัวว่าใช่ไหมเธอกลัวว่าจิวเวลรี่ของเธอเนี่ยจะถูกขโมยไปงั้นข้างหน้าประโยค she was afraid เนี่ยจะต้องเป็นเหตุผลนะเหตุผลที่เธอทำไอ้ประโยคแรกเห็นไหมครับนั่นเป็นเหตุผล ทีนี้ Clause ที่เป็นเหตุผลแล้วตามหลัง conjunction ก็มี conjunction แค่ไม่กี่ตัวนะครับหนึ่งในนี้ก็คือคำว่า because นะครับคำว่า because เพราะ because แปลว่าอะไร แปลว่าเพราะว่าใช่ไหมครับงั้นถ้าเราลองเอา because เข้าไปแทน in case เนี่ย เราจะเห็นว่ามันโอเคเลย สอดคล้องเลย Stella carefully hid all her jewelry in the cabinet because she was afraid that it would be stolen นะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นเหตุใช่ไหมข้างหน้าเนี่ยเป็นผลนะครับ งั้นก็โอเคเลยข้อ 81 ตอบ because นะครับ ไปที่ข้อ 82 ต่อครับ ข้อ 82 บอกว่า The cars have not moved for almost an hour. By the time we get to the airport, Martha's plane has certainly left. นะครับ ตรงนี้ก่อนอื่นเช็ค tense ก่อน เราเห็น get นะครับ get เนี่ยบอก tense เราว่าอันนี้เป็น present tense present tense แล้วคำว่า by the time เนี่ยนะครับ บอกเราว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เขาคาดเดานะครับ เขาคาดเดาเพราะอะไร เพราะ by the time แปลว่า ณ เวลานั้นนะณ เวลานั้นเนี่ยนะคือณเวลานั้นเนี่ยตอนพูดคำว่าณเวลานั้นเนี่ยเรายังไม่ได้อยู่ในเวลานั้นจริงไหมเวลานั้นเป็นอนาคตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเวลานั้นเป็นอนาคตเนี่ย by the time เนี่ยบอกเราแล้วว่าประโยคข้างหลังเนี่ยหรือ clause ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องเป็นมันจะต้องมี future ต้องมีการใช้ modal เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับงั้น by the time เนี่ยเป็นตัวบอกใบ้ว่าต้องใช้ modals นะครับงั้นในเมื่อประโยคนี้ไม่มี modal we get to the airport ไม่มี modal ตรงนี้มันถูกอยู่แล้วใช่ไหมครับงั้นประโยคข้างหลังนี่แหละ มันจะต้องมี modal นะครับ มันจะต้องมี modal ก็คือ Martha's plane has certainly left ตัวเนี้ยต้องมี modal ละงั้นเรากาหัวข้อ 4 ไว้ก่อนนะครับ กาข้อ 4 ไว้ก่อนว่าข้อ 4 เนี่ยข้อต้องสงสัยละ แต่ทีนี้เราย้อนกลับไปดูข้อ 1 นิดนึงว่าโอเคไหม word order โอเคไหมนะครับ have not moved นะครับ ตรงนี้ have เป็น verb นะครับ เป็น verb to have นะ แล้วใส่ not อย่างนี้แสดงว่าต้องมีรูป perfect นะครับงั้น move ตรงนี้แน่นอนว่าเป็น past participle have กับ move เนี่ยเป็น form perfect ใช้ not ตรงกลางโอเค ไม่มีปัญหานะครับ word class ผ่านสะกดถูก word order ถูกนะครับ โอเค ตรงนี้ใช้ have ข้างหน้าเป็น cars เติม s นะครับ ใช้ have ได้โอเค ไม่มีปัญหาครับ ข้อ 1 ผ่าน ข้อ 2 for almost an hour นะครับเราจะเห็นว่าคำสุดท้ายก่อนที่จะเป็น period เนี่ยนะครับ เป็น an hour นะครับ hour มี an อยู่ข้างหน้าโอเคนะครับ ไม่ผิดมี article an อยู่ almost แปลว่าเกือบใช่ไหมครับ เกือบชั่วโมง for เนี่ยเป็น preposition นะครับอันตรงนี้ข้อ 2 ทั้งหมดตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น prepositional phrase ก็คือ เป็นกลุ่มคำที่ขึ้นด้วยคำบุพบทนะก็คือ for เนี่ยนะครับ แล้วก็หลัง for ก็เป็นคำนามเป็น noun phrase อย่างเงี้ยโอเค ไม่มีปัญหางั้นข้อ2เนี่ยถูกนะครับ ตรงนี้เป็นทำหน้าที่เป็น adverb ด้วยเป็น adverb of duration คือบอกระยะเวลานะบอกช่วงเวลาว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับงั้นเราก็โอเค ไม่มีปัญหา 1 ผ่าน 2 ผ่านนะครับ 3 เราใช้ get to the airport ด้วยความที่ว่าเราพูดว่า by the time ก็คือณเวลานั้นใช่ไหม get to the airport ตอนนี้เรายังไม่ถึงนะเราใช้ preposition to เนี่ยได้นะครับ get to the airport นะข้อ 3 ก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกัน ใช้ preposition to ได้เลยนะครับอันสุดท้ายแล้วแน่นอนแล้วข้อ 4 นั่นแหละที่มีปัญหา แล้วเมื่อกี้เราทดไว้ว่าจะต้องมี modal ใช่ไหมครับ ในเมื่อประโยค we get เนี่ยมันถูกแล้ว แล้วไม่มี modal ก็คือประโยคนี้แหละจะต้องมี modal นะครับงั้นตรงไหนที่เราก็เลือกดู options ของข้อ 4 ขึ้นมานะครับข้อ 4 เนี่ยไม่ตัวไหนที่ไม่มี modal ตัดทิ้งได้เลย A ตัดทิ้งนะครับ B ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็เหลือข้อ C กับ D ที่มี modal will นะครับ แต่ will leave certainly ตัวนี้นะครับ เป็น future แบบอะไรครับ simple นะครับ เพราะว่า will แล้วตามด้วย zero infinitive อย่าง leave นะครับ ในขณะที่ D เนี่ยนะครับเป็น will แล้วเป็น have have ตัวนี้เป็น zero infinitive แต่ด้านหลัง have มี left ซึ่งเป็น past participle ตัวนี้เป็นฟอร์มของ passive voice ขอโทษ เป็นฟอร์มของ perfect นะครับนะเป็นฟอร์มของ perfect นะครับงั้นตรงนี้เราเรียกว่า future perfect นะครับ perfect นะครับงั้นข้างบนเนี่ยมันเป็น future perfect เนี่ยความหมายมันได้อยู่แล้วนะเราลองแปลความหมายนะครับ the cars รถยนต์นะครับไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับเป็นเวลาเกือบ 1 ชั่วโมงละนะครับ กว่าจะถึงนะ by the time ก็คือณเวลานั้นนะ we get to the airport ณเวลาที่เราถึงสนามบินเนี่ยนะครับ Martha's plane ก็คือเครื่องบินของ Martha's เนี่ยก็น่าจะออกไปแล้วแหละก็คงออกไปแล้วแหละคงจะออกไปแล้วแหละนะครับ ออกไปแล้วแหละเนี่ยคือเป็นคำแปลของพวก perfect form แน่นอน คือเน้นการกระทำที่ทำเสร็จแล้วทำไปแล้วนะครับนั้นตรงนี้ใช้ perfect ได้ แล้วก็เมื่อกี้เราบอกว่าต้องมี modal นะครับนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ D dog นั่นเองนะครับ ข้อ 82 ก็ข้อที่ผิดคือข้อ 4 แล้วก็ตัวที่ถูกก็คือ options D ของข้อ 4 นั่นเองนะครับ ไปข้อ 83 ต่อเลย 83 เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเลยว่าตัวที่มันมาแปลกๆเนี่ยคือ should Jane listen นะครับ ตัวนี้มี modal ขึ้นอย่างนี้ มีตามด้วย subject อย่างนี้ ตามด้วย verb อย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ในรูปของการ invert ใช่ไหมมันเป็น inversion ทีนี้เนี่ย inversion เนี่ยไม่เป็นคำถาม มันก็มีไม่กี่กรณี <laughs> Inversion มีไม่กี่กรณี ถ้ามันเป็นคำถามมันก็ต้องมี question mark นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี question mark เราไม่เห็น question mark ตรงไหนเลย งั้นตัดเรื่องคำถามไปได้ 2 ก็คือว่ามันจะต้องมีการใช้ if แล้วละนะครับ มีการใช้ if แล้วละนะ คือละคำว่า if นั่นเองนะครับนะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าประโยคนี้นะครับเป็น if clause นะ เป็นไปได้ว่าประโยคนี้เป็น if clause แล้วมีการละ if เกิดขึ้น เราเลยต้อง invert นะ invert เอาตัว should มาวางไว้ข้างหน้านะทีนี้เราลองดูก่อนนะครับ ข้อ1เนี่ยนะมันทำแม่งทำแม่งแล้วนะ มันสงสัยแล้วว่าเรารู้แกวมันว่าเราละ if แน่นอนเรื่องนี้นะครับ นี้เราลองเช็คข้อ 2 ก่อนนะครับ ข้อ 2 ไม่มีอะไรมากเลย เพราะว่าเป็น noun นะครับ forecast แปลว่าการพยากรณ์นะครับ weather ก็คืออากาศสภาพอากาศงั้น weather forecast ก็คือการพยากรณ์อากาศนะใส่ the เป็น article อยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างอะไรนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 2 เนี่ยผ่านนะ word order ผ่านนะครับ การจัดเรียงผ่านนะครับ before ข้อ 3 นะครับ แล้วตามด้วย leaving the house leaving ตัวนี้นะเป็น gerund นะครับ ตรงนี้เป็น gerund gerund มีค่าเท่ากับคำนามใช่ไหมทำหน้าที่ได้เหมือนนามเลยทุกอย่างเลยนะครับงั้นข้างหน้า gerund เนี่ยเป็น before ซึ่งเป็น preposition ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับนั้นก็ยังโอเคอยู่นะถ้าเราดูความหมายก็ยังโอเคอยู่นะครับเจนเนี่ยฟังเรายังไม่ต้องแปลตัว modal นะ เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะถูกหรือเปล่าใช่ไหมครับเจนเนี่ยฟัง the weather forecast ใช่ไหมครับพยากรณ์อากาศก่อนนะก่อนออกจากบ้านก็โอเค before ก็เป็น preposition ที่ใช้ได้นะครับ ทีนี้ตัวคำใบ้จริงๆ มันก่อนที่เราจะมาดูข้อ 4 เนี่ย เราผ่านข้อความมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็น clause ตัวที่ 2 เราเห็น comma เนี่ยนะ เห็น comma เนี่ยแน่นอนแล้วว่าเมื่อกี้เราคุยกันว่ามันควรจะต้องเป็น if clause ใช่ไหมและ if clause อย่างเงี้ยคือ if เนี่ยต้องอยู่ข้างหน้า แล้วมี comma คั่นกลางแบบนี้นะครับงั้นข้อนี้เป็น if clause แน่นอนละ 90% นะ แล้วข้างหลังเนี่ยมันบอกว่า she would นะครับ certainly have taken ตัวนี้ยิ่งชัดเลยครับนะ would นะครับ มี would แล้วมี have taken นะครับแล้วมี have taken ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นif clause ที่นะครับมี would นะก็คือมี modal ที่เป็น weak เดี๋ยวเขียนใหม่ เป็น weak modal นะครับ weak modal แล้วบวกด้วยอะไรครับ perfect <laughs> บวกด้วย perfect นะ perfect ก็คือ have taken นั่นเองนะครับนั้นประโยคในลักษณะที่มีประโยคด้านหลังแบบนี้นะครับ ประโยคด้านหน้าเนี่ยจะต้องเป็น if แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องตามด้วยอะไรครับ subject แล้วก็ตามด้วย perfect นะครับ แต่ต้องเป็น past perfect ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวขยับหน่อย ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าฟอร์มเนี่ยเราได้ฟอร์มของข้อนี้ละฟอร์มของข้อนี้มันคือ if clause subject แล้วเป็น past perfect แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็เป็น weak modal แล้วตามด้วย perfect เห็นไหมครับเมื่อกี้เขียนไม่หมด sub บวกด้วย weak modal แล้วตามด้วย perfect นะจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันชัดเลย มันบอกเราชัดฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยครับควรจะต้องเป็น if clause แล้วเป็น subject แล้วเป็น past perfect นะครับ ทีนี้เราดูก่อนว่าข้อไหนที่ผิดแน่นอนนั้นข้อ1เนี่ยผิดแน่นอนข้อ4เนี่ยไม่ต้องพิจารณาเลยนะครับ ข้อ1เนี่ย ผิดเนี่ยเพราะว่ามันมี should อยู่ มันมี modal อยู่ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันควรจะต้องเป็นอะไร เป็น past perfect ธรรมดา ซึ่งก็คือเป็น verb to have ใช่ไหมซึ่งเป็น had ใช่ไหมครับ บวกด้วย verb 3 นะครับฉะนั้นตรงข้างบนเนี่ยมันไม่มี had แต่มันเป็น should แทนนะฉะนั้นข้อ 1 ผิดแน่นอนเลยครับ วิธีการหาก็คือข้อ 1 ผิดเราดู options ครับ option อันไหนที่มี had กับมี verb 3 ครับ เลือกไว้เลยครับ มี B ครับ แล้วมี C ครับ ที่มี had แล้วเป็น verb 3 นะครับนะเลือกไว้เลยครับ A D ตัดทิ้งครับ แต่ทีนี้ B B C ต่างกันยังไงครับ ต่างกันตรงที่ว่าถ้าคุณเลือกข้อ B นะครับ มันจะต้องมี if วางอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเรา มี if อยู่เนี่ยนะครับ เราเอา subject ตามด้วย past perfect ได้ นะแต่ในเมื่อมันไม่มี if อยู่เมื่อกี้เราคุยกันแต่แรกเลยว่ามันเป็นเรื่องของการละ if ใช่ไหมถึงจะมีเกิดการ invert แบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ นั้นเมื่อมีการละ if เนี่ยนะครับนั้นข้อที่ถูกก็คือต้องมีการ invert นะจริงๆแล้วถ้าเขียนเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยถูกละนะครับ if Jane เป็นไงครับ had listened เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยถูกเลย นะครับ แต่บังเอิญว่าประโยคหลักเนี่ยประโยคโจทย์ของเรามันไม่มี if งั้นมันควรจะต้องอยู่ในรูปของ invert ซึ่งจะต้องเอา verb ขึ้นก่อนนะครับ ก็เป็น had Jane นะครับ listened นั้นมีข้อ C เท่านั้นนะครับที่ตรง นะครับนั้นข้อ 83 ก็ ส่วน ข้อที่1เนี่ยผิดนะครับ ส่วน option ที่ถูกก็คือ option C นะครับนะ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมข้อ 83 เราเลือกข้อ C cat นะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 84 ครับผม 84 นี่ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ดู ไม่ง่ายขนาดนั้นไม่ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ข้อ 84 เนี่ยจุดสังเกตเนี่ยมันอยู่ที่ let เลยครับ อยู่ที่ let นะครับ อยู่ที่ let เลย เราจะเห็นว่า let เนี่ยนะครับนะมันจะมีการใช้เนาะใช้ make ใช้ let นะครับ ทีนี้ถ้า let เนี่ยนะครับ ตามด้วยนะตามด้วย noun ใช่ไหมตามด้วย noun หรือ noun phrase อะไรก็ตามนะครับ มันจะต้องตามมาด้วยอะไรครับ zero infinitive นะถ้านึกไม่ออกกฎนี้นะครับ ขอให้นึกเพลงของเอลซ่าไว้นะครับ Frozen นะครับ คือ let it go นะครับ let it go เราจะเห็นว่าเขาไม่ใช้คำว่า let it goes ไม่ใช้นะ อันนี้ไม่ใช้ เห็นไหม ไม่ใช้ เขาใช้ let it go นะครับ go ตัวนี้เป็น zero infinitive นะครับนั้นอันนี้เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้แล้วไอ้ noun หลัง let มันคืออะไร มันก็คือเนี่ยครับ ตั้งแต่ any of his staff members นะครับ จริงๆ noun หลักมันคือ members นี่แหละนะครับ แล้วก็ staff ก็เป็นตัวขยาย บอกว่า members เนี่ยเป็นอะไร เป็น staff เห็นไหม เป็น staff ของใครก็ใส่ his นำหน้าเข้าไปอีกนะครับ แล้วอยากจะขยายอีกก็เอา of เอา any มานะครับนะนั้น any ก็บอกว่าอันไหนก็ได้นะอันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ของอะไรของสมาชิกพนักงานของเขาเห็นไหมครับนะอันไหนก็ได้นะสมาชิกพนักงานของเขาเนี่ยคนไหนก็ได้ใช่ไหมนั้นเราใช้ let ตามด้วย noun ตรงนี้เราเจอ noun phrase แล้วนั้นเราไม่ต้องพิจารณาแล้วว่า any เนี่ยถูกหรือไม่นะครับ เพราะว่า any เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยโอเคอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือยิ่งมาเจอ did not อย่างนี้ด้วยนะครับนะข้างหน้าเป็นปฏิเสธแล้วใช้ any ตามมาเนี่ยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ก็สิ่งที่ผิดก็คือข้างหลัง noun นี่แหละครับนะข้างหลัง noun นี่แหละก็คือข้างหลัง staff members นี่แหละที่เป็น to take ซึ่งตัวนี้มันเป็น to infinitive ซึ่งจริงๆตำแหน่งมันควรจะต้องเป็น zero infinitive ตำแหน่งตรงนี้มันควรจะต้องเป็น zero infinitive นะครับนั้นข้อ3เนี่ยผิดแน่นอน อย่างอื่นไม่ต้องไปพิจารณาละนะอย่างอื่นไม่ต้องไปพิจารณาละนะครับนั้นเราก็เลือกข้อ 3 มาเลย ข้อ 3 เนี่ยเป็นoption 4 ตัวเนี้ยเลือกตัวที่เป็น zero infinitive ครับมีตัวเดียวคือ take took เป็นช่อง 2 <coughs> ขอโทษนะครับ took เป็น <coughs> ช่อง 2 นะครับ takes เป็นช่อง 1 present tense taking เป็น present participle นะครับ งั้นมีตัวเดียวที่เป็น zero infinitive ก็คือ take นะครับ อย่างนี้มันอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่า his staff members เนี่ยมันเป็น <laughs> อะไรอ่ะ มันเป็นพหูพจน์อะนะมันเป็น plural นะครับ ซึ่งพอตามด้วย take เนี่ย มันก็จะดูว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็น v1 หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วตรงนี้เป็น zero infinitive นะครับ เป็น zero infinitive งั้นข้อ 84 ก็ตอบนะข้อ 3 นี่แหละที่ผิดนะครับ แล้วก็ options A นี่แหละที่ถูกนะครับ take ธรรมดา ข้อ 85 ครับ 85 บอกว่า the nurse asked the visitors walk into the room quietly since the patient had just gone to sleep นะครับเราดูตรงที่ถูกก่อนนะ เราดูตรงที่ถูกก่อน เราเห็น gone เนี่ยนะครับ เห็น verb ช่อง 3 อย่าง gone เนี่ยนะครับ แล้วข้างหน้าเนี่ยมี verb to have นะซึ่งเขาให้มาเป็นverb to have ที่เป็นช่อง 2 ก็โอเคนะครับ past tense เป็น had just gone นะครับงั้นก็โอเคงั้นข้อ 4 เนี่ยไม่มีปัญหาละ ข้อ 4 เนี่ยผ่านนะครับ since เนี่ยนะครับนับตั้งแต่นะ อันนี้ต้องคงต้องดูความหมายกันนิดนึง The nurse asks the visitors walk into the room quietly อันนี้อาจจะเป็นบอกว่าพยาบาลเนี่ยเขาขอร้องใช่ไหมครับ ask ตัวนี้เป็นขอร้อง ขอร้องขอให้ทำนะครับ ask the visitors ก็คือผู้มาเยี่ยมนะครับ ให้เดินเนี่ยเข้าห้องเนี่ยเข้าไปในห้องนะ walk into เห็นไหมครับ เดินเข้าไปในห้องเนี่ยอย่างเงียบๆหน่อยถ้าดูข้อ2เนี่ยข้อ 2 word order ได้นะครับ into the room นะตามด้วย the room เนี่ยได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยadverb of manner ได้ quietly นะครับนะได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ word order ได้ฉะนั้นข้อ 2 ไม่มีปัญหาผ่านนะครับ since เนี่ยเป็นตรงนี้ since นี่ถือว่าเป็น conjunction ละนะครับเป็น conjunction แล้วก็บอกเวลาว่าตั้งแต่นับตั้งแต่นะบอกให้เดินเงียบๆเนี่ยนับตั้งแต่ช่วงเวลาที่คนไข้ใช่ไหมครับนอนหลับแล้วนะ had just gone to sleep เข้านอนกันหมดแล้วนะครับใช้ since ก็ความหมายก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าบอกจุดเริ่มต้นของเวลานะครับ since เนี่ยจะบอกจุดเริ่มต้นของเวลานั้นจุดเริ่มต้นของเวลาที่ขอให้เดินเงียบๆก็คือคนไข้หลับกันหมดแล้วนี่แหละนะครับนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร สิ่งที่ผิดเนี่ยมันคือข้อ 1 นะครับ ข้อ1เนี่ยเราเห็นลักษณะของ ask นะครับ แล้วขอให้ใครทำอะไรเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำเนี่ยควรจะต้องเป็นแผนการนะเป็นแผนการของใครแผนการของ the nurse เป็นแผนการของพยาบาลนั้นเวลาเราพูดถึงแผนการเนี่ยหรือเวลาเราใช้คำที่บ่งบอกถึงแผนการเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อะไรก็ตามนะครับ มันไม่ควรจะเป็น zero infinitive ในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะต้องเป็น to infinitive นะครับ เป็น to infinitive หรือว่า infinitive with to นั่นแหละนะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับ นั้นมันก็ต้องเป็นข้ออะไรครับ ข้อไหนที่เป็น walk ที่เป็น to infinitive นะครับ ก็คือข้อ b boy นั่นเองนะครับ มีข้อเดียว นะทีนี้เนี่ยถ้าใครมั่นใจนะครับว่าข้อนี้มั่นใจเรื่อง tense นะ ก็จะคิดได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่คิดแบบเรื่องของ infinitive นะ เราก็จะคิดได้อีกแบบหนึ่ง วิธีคิดข้อนี้มี 2 แบบ แบบแรกก็คือคิดเรื่องของ infinitive ใช่ไหมครับ กับ ask ตัวนี้ที่เป็นตัวใบ้นะครับ อันที่ 2 อีกอันหนึ่งที่เอาเป็นวิธีคิดได้ก็คือว่าเช็ค tense เลยครับ เช็ค tense นะครับ เช็ค tense เลยว่าอย่างโอเค อย่างเมื่อกี้เราดูข้อ 4 เนี่ย เราดูข้อ 4 ว่า gone เนี่ยแน่นอนละต้องตามด้วย verb to have แล้วเขาให้มาเป็น had เนี่ยนะครับ ซึ่งก็โอเคถูกต้อง แล้วถ้าข้อ 4 เนี่ยมันถูกต้อง มันคือ had gone ใช่ไหมครับ นะถ้าข้อ 4 มันถูกต้องเนี่ย แสดงว่าข้อนี้ทั้งข้อจะต้องเป็น past tense นะครับ แล้วในเมื่อถ้าทั้งข้อมันเป็น past tense เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีตัวผิดนะ เรารู้ว่าข้อ1เนี่ยผิดแน่นอนละนะครับ ผิดตรงที่ walk เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ ask เนี่ยโอเคละเป็น past tense นะครับ เรามาดู ตัวเลือกตัว options ของข้อ1เนี่ยโผล่มาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันไม่มีตัว past tense เลยนอกจากข้อ B นะครับ นั้นเราก็กาข้อ B ได้เลยทันทีเลยนะครับ อันนี้คือวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่หาที่ to infinitive ก็หาที่ tense นะครับ ก็ใช้ tense หา นี่ก็เป็น เฉลยนะครับ ข้อ 81 ถึงข้อ 85 นะครับ ในส่วนของ part 3 นะ error identification นะครับ โอเน็ต ม.6 เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ จะเป็นข้อ 86 ถึงข้อสุดท้ายคือข้อ 90 นะครับ อีก 5 ข้อ เดี๋ยวไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ